วันนี้พามาชมต้นไม้นะครับ นี่ซาลาดูนะครับ ซื้อมา150 บาท ตอนต้นเล็กๆนะครับอันนี้มอนสเตอร่านะครับ นี่มีแนะนำโหอันนี้ของภรรยานะครับริบบิ้นชาลีนะครับ นะครับนี่อันนึงนะโหมันเริ่มเทิมเลย นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมต้นสวนต้นไม้นี่มีดอกไม้กล้วยไม้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ไบเบิลมาร์กนะครับไบเบิลมาร์ก นะครับ สวยไหมครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ อ้าวภรรยาทำอะไรครับ
ก้อยบักม่วง
อะไรนะ
ก้อยบักม่วง
อ่ะเอามะม่วงที่ไหนมา
เมื่อคืนไปซื้อมา
จริงดิซื้อมะม่วงอะไรมาครับ
ซื้อมะม่วงงานเหลืองจันทร์มา
เหรอเป็นพันธุ์อะไรเอ่ยมะม่วงที่ว่า
มะม่วงเบา
มะม่วงเบามะม่วงเบาใต้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ราคาค่อนข้างแพงเนาะ
ที่กำลังฮิตกัน
ใช่ อ่ะแล้วมันมีลูกได้ไง
เขาซื้อมา2
นะ
ต้นนี่
เป็นไง
เขาติดลูกมาด้วยแล้ว
ติดลูกมาด้วย
ใช่ แต่ยังไม่ลงดินเดี๋ยวรอเย็นๆก่อน
ดูลูกดูลูกดูลูก ข้างบนข้างบน เฮ้ยมีลูกจริงๆด้วย
แบบนี้เลย
นี่นึงนี่นึง
นี่ต้นนี้
ตอนนั้นยังไม่มีอะไรบ้างอันนี้ลูกหนึ่ง
นี่
อ่ะถือมีลูกด้วย <laughs> ของแท้มีลูกพร้อมอ่ะไหนดูมีอะไรบ้างวันนี้ทำก้อยมะม่วงมีอะไรด้วยอ่ะเครื่องปรุง
ใช่ มีมะม่วงอย่างแรกเลย
มะม่วงอะไรมะม่วงใช่ไหม
ก้อยบักม่วงก็ต้องมีมะม่วง
ครับมีอะไรอีกครับ มะม่วงทำไงมะม่วง
มะม่วงก็ ด้วยความที่มะม่วงเปรี้ยวมากนะคะ ทุกคนไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ ทานทั้งเปลือกได้เลย
โอเคครับ
ก็หั่นเอาเม็ดออก แล้วก็แช่น้ำให้ยางออกนิดนึงนะคะ
ได้
ก็ควรที่จะแช่น้ำเกลือเนาะมะม่วงจะได้ไม่ดำ เครื่องปรุงก็จะมี
ครับ มีอะไร
พริกขั่ว นี่พริกขั่ว นะคะ ข้าวคั่ว อันนี้คั่วเองนะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ผงปรุงรสนะคะ ใส่เยอะๆ อร่อยเยอะๆ
<laughs> อะไรเยอะใส่เยอะอะไรเยอะ
อันนี้น้ำตา
น้ำตาล
ลทรายแดง
ครับผม
ค่ะ ก็จะแต่งเพิ่มสีสันด้วย พริก หั่นนะคะ แล้วก็
อะไร
อันนี้เป็นหัวหอมแดง หั่นเหมือนกันนะคะ นี่ลมแรงมากเลยก็ผักก็จะช้ำๆหน่อย อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์จ้า
ครับ
อันนี้ ปลาร้านะคะ ปลาร้าลุงหม่ำนะคะ
นี่
ไม่ได้ รีวิวให้เลยนะ แล้วก็น้ำปลาตาหอยนางรมนะคะ อร่อยมากนะคะ
ครับ อ๋อมีเครื่องปรุงแค่นี้
ใช่ มีเครื่องปรุงแค่นี้
ป่าก็ทางไม้ต่อทีนี้ป่า
เราก็จะหั่นมะม่วงนะคะ เพราะว่า จะได้กิน
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
ง่ายขึ้น
เร็วเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บ
หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้เลยตามใจชอบเลยนะคะ
ระวังมือนะครับ เขียงเราผ่านศึกมานาน มีดก็ทื่อแล้ว
นี่ พอไหมพอไหม
พอ
มะม่วงพอไหมคะ
ไม่พอไหมเอาอีกเอามันต้นได้ไหม
ได้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามะม่วง เป็นพันธุ์นี้แน่นอนนะคะ
งานหนึ่งจันทร์วันนี้วันสุดท้ายดิ
ใช่ ปีนี้ได้ไปแค่วันเดียวเองเมื่อวานวันเดียวเอง
โอ้เดี๋ยววันนี้เสร็จอย่างนี้เดี๋ยวพาไป
ไปจริงเปล่า
พาไปจริงๆเสร็จก่อนเนี่ยกินมะม่วงก่อนเนี่ยหิวแล้วเนี่ย ข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยเนี่ย
เอาอีกไหมมะม่วง
เอามาอีกเอาอีกเอาลูกนี้ เอามาลูกใหญ่นะก็ได้ เด็ดเลยนะ ล้างน้ำเลย
จะถ่ายไปทำอะไรคะ จะถ่ายไปทำอะไรคะ
แบ็กมี เอาไม่ใช่อ่ะลง YouTube ลง YouTube TikTok ทำ TikTok ลง Facebook ชมว่าภรรยาทำอาหารเก่ง เจ๋วไหม จริง ทำไปเถอะ อ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วเราใส่เครื่องปรุงไปเลย ใส่พริกก่อน
ได้ กิน
ชอบเผ็ดไหมคะ นี่
เผ็ดโอเคเลยอีกช้อนหนึ่งก็ได้ โอ้ยน้ำลายสอเด้
ถ้ากลิ่นพริกเข้าไปในกล้องนี่จะบอกเลยว่าพริกขั่วหอมมาก แล้วก็นี่ข้าวคั่วนะคะ
ครับ
เรามีขายนะคะกระปุกนี้เรามีขายนะคะ
จริงดิ
ใช่สั่งได้
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าใครสนใจ
inbox เนาะ
inbox มาเลยข้าวคั่ว2ช้อนนะคะ
โอเค นี่กระปุกมีความพิเศษยังไงนะเดี๋ยวโชว์
เขามีช้อนด้วย
จริงดิไหนไหนไหน
ใช่ นี่เราไม่ต้องไปหาช้อนหรอก
อันนี้
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่เยอะอะไรเยอะโอเคแต่ตามนั้น
ใส่ไหลเสียบไหลนะคะ
ดูทุกคน มะม่วง เป็นตาแซ่บเลยเนาะ น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึง
จ้า
นี่ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง
ครับ
ก็ใส่ไปเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วลาบก็จะไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าเพราะว่ามันเป็น มะม่วงเนาะเป็นของทานเล่นเนาะ เป็นลาบเป็นก้อยอย่างเงี้ยก็จะจริงๆแล้วก็จะไม่ใส่น้ำตาลกัน
เพิ่มความหวาน
ทีนี้เราใส่น้ำปลาร้าเลย
ใส่เลย น้ำปลาร้าลุงหม่ำ
น้ำปลาร้าลุงหม่ำเพิ่งเปิดเลยนะคะ
เปิดอร่อยอร่อย อร่อยทุกยี่ห้อเลย มาเข้มข้นมากนัวเรียกว่านัว นัวพร้อม
ซัดไปเลย3ช้อนใส่เยอะอร่อยเยอะ
น้ำปลา
น้ำปลาใส่นิดเดียวนะคะใส่นิดเดียวพอหอม เพราะว่าความเค็มก็จะอยู่ใน
ปลาร้า
ปลาร้าอยู่แล้ว ใส่นิดเดียวพอ
<laughs>
ซีดซัด
เอาหอมแดงไม่ใส่เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน นี่ก็จะเป็นก้อยม่วงแล้วนะคะ
<coughs> เด็ดสุดเลย
กลืนน้ำลายเลย
เปลี่ยนน้ำลายรอเลย ใส่หมดแน่
ก็จะเป็น ถ้าใครที่ชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลได้อีกนะคะ
ครับ ไม่กินหวาน
ช่าง ตากล้องรู้สึกจะได้ยินเสียง
กินมาแล้วกินมาแล้วทุกคน
กลืนน้ำลายดังมากเลย นี่หัวหอมแดงค่ะก่อน ตามด้วย
สีสัน
ผักชี
สุดยอด
นี่คือลาบนะคะ ลาบหรือว่าก้อยนั่นเอง
ก้อยบักม่วง
ก้อยบักม่วง
ช่วงสีแซ่บเนาะ
อร่อยสิคะ
ม่วงเบาโลอะไรแพงๆมันถึง 250แพงมากเลยถือว่าแพงมากเลย
250ค่ะ ใช่
เล็กๆแต่แพงมาก จัดมาเลย2ต้นวันนี้เมื่อวาน วันนี้เปาอีกไหม
ได้ มีที่ปลูกหรือเปล่า
โอ้ยทีเป็น100ไร่
<laughs> ที่คนอื่นนะ100 ไร่
ขาดนิดเดียวครับขาด99ไร่ครบ100
<laughs>
<laughs> แต่อยาก
เสร็จแล้วค่ะ
กินแล้ว
ให้ชิมให้ชิมเดี๋ยว
ไหน ไม่กินเองอ่ะ
ให้คุณสามีชิมก่อน ไม่เห็นหน้าคุณสามีเลยอ่ะ
เปรี้ยว
ชัดใจ
ใช่
ไหนขอดูหน้า
หวานกันนี้หน่อยนะกำลังพอดี
เป็นยังไง อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวมากอร่อยอยู่ นี่แหละ เนี่ยหวานนี้หน่อยโอเคนะ แต่อร่อยแล้วอันนี้อร่อยแล้ว
แล้วแต่ถ้าชอบก็เติมหวานได้
ได้
แต่รสชาติเค็มเปรี้ยวมันเป็นยังไงคะ
โอเคกลมกล่อมครับเรียบร้อยดี น่ากินนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปหามะม่วงเบาต่อโอเค
บ๊ายบาย